ทำอะไรคะ
ทำแครอท
ทำแครอทเลยคะ ปีใหม่กินแครอทเป็นไหมคะ ปีใหม่กินไม่เป็นเหรอ แล้วน้องปีใหม่จะหัดกินไหมคะ
ซอส ซอส
อะไรนะ
ซอสเลย พริกเลย
อ๋อ จิ้มช้อนเลยอะเหรอ
พริก
พริก อันนี้เป็นแครอทค่ะ เป็นแครอทของน้องปีใหม่นะคะ ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเหรอคะ ไหนสวยไหม ไหนส่งนะ ส่งดูให้ดูหน่อย ส่งให้ดูหน่อย สวยไหม ไหน ไหน ไหนยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย สวยไหมคะ ถามนี่สวยไหม นี่นี่นี่ ถามยาย สวยเนาะ โอ้ เก่งจังเลย เยี่ยมหน่อย เยี่ยมเยี่ยม มองด้วยสิ เยี่ยมเยี่ยมค่ะ เก่งไหมคะ ปีใหม่เก่งนะ จะเริ่มเหลาดินสอสีแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ปีใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน ยกมือบ๊ายบายหน่อยสิ บาย ไม่บ๊ายบาย
สออยู่